สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ สำหรับแกลลอนน้ำมันเครื่องของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือ ขวดน้ำมันเครื่องนะครับ เราซื้อมาใส่รถแล้ว อย่าทิ้งนะครับ เพราะว่า ก็จะทำให้เป็น มลพิษนะครับเวลาเราทิ้งลงไปนะครับ เพราะว่าเขาจะมี น้ำมันที่หลงเหลืออยู่ติดอยู่นะครับ เรานำมาล้างครับเพื่อ เอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็สังเกตว่ารูปทรงครับก็เหมาะมือนะครับจับนะครับ คือการ ผู้ผลิตนะครับออกแบบมาสวยงามนะครับ แกลลอนขวดแบบนี้นะครับ ยังมีประโยชน์นะครับ ในการเดินทางของเรานะครับ ถ้าเราเดินทางโดยรถยนต์นะครับ เราสามารถ พกติดรถไปนะครับ พกไปทำไมนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับ เรานำมาติดรถไว้นะครับ เผื่อเราเดินทางนะครับ รถติด นะครับ เราไปมีลูกมีหลานไปนะครับ ก็คือ เราเอาไว้ ให้ลูกให้หลานเราครับ เวลาปวดฉี่นะครับ เก็บไว้ได้นะครับ เอาไว้ฉี่นะครับ ก็คือ เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อคอมฟอร์ตนะครับ สามารถใช้ แกลลอน น้ำมันเครื่องนะครับ แบบนี้ครับขนาด หนึ่งลิตรนะครับ หรือ ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับ รูปทรงเขาสวยงามนะครับ แล้วก็ เขาก็จะ ไม่แตกไม่รั่วง่ายๆครับ เพราะว่า ทำจากพลาสติกที่เหนียวนะครับ ก็สามารถ ลูกหลานแล้วฉี่เสร็จแล้วนะครับ เราไปถึงปั๊มแล้วก็สามารถเอาไป เทลง โถชักโครกนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ